แล้วเขาเปิดรับสมัครคนงานเรียกแต่ว่าคนจีนมากินข้าวที่นี่
แล้วเพื่อนที่แนะนำให้รู้จักนี่เขาบอกไหมครับว่าไอ้จงเนี่ยมันทำอะไร
有没有说是啊，中是做什么？
没有，当时只是几个朋友喝喝酒，啊，说新朋友，这个是哪里人？是广东的、潮汕的啊。我就说，因为我
ก็เลยคุยกันนิดหน่อยไม่ได้คุยอะไรเยอะแยะเพราะเพิ่งเจอกันครั้งแรก
แล้ว
ไปเสีย ถ้ารู้ว่าความหลังทำอะไร
他就在网上问我，说你就在他发信息，他
用微信这里
飞机
开启，他如果把
他就在网上问我，说你就在他发信息，他
用微信这里
飞机。
จากไหนครับ
我说你要干什么？他说我有一些钱要走，我说什么钱？
ไม่รู้จักครับโอเคนะ
和那个他说的钱，他说你放心不会。身边有两个朋友
กูสอนแก๊งอยู่ในคอลเซ็นเตอร์โทรมาหลอกกูอีกที่คิดดูแม่งเอ้ย ชีวิตกู
两个朋友缺钱
ส่งเข้าไปที่ไหน
ฮะ
ส่งเข้าไปตอนนี้ต่อเลย
เออแม่งถาม
เทเลแกรมมันก็เป็น เหมือนเว็บหนึ่งใช่ไหม แล้วก็คล้ายเหมือนเฟซบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยคุยทางเว็บไซต์อย่างเงี้ย แล้วก็ถามว่า คุณรู้จักใครไหมที่จะเหมือนกับคล้ายๆเหมือนทำบัญชีม้าอะไรเงี้ย ที่จะซื้อบัญชีได้อะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับเขาก็ลองแยกมาทางนี้ดู ประมาณนี้ แต่ไม่ได้แบบไม่ได้คุยกันแบบตัวต่อตัวนะคุยกันแบบทางโทรศัพท์
而且他还有说他有问过我，他说你要不要跟我一起做？我说你要，但是如果你要合作的话，我不参与，上面有明确跟他发的信息。
อ๋อคืออย่างนี้เขาบอกว่า ไอ้ทางอะไรเงี้ยอันนี้บอกว่า มันก็บอกว่าผมไม่ร่วมแต่ว่าถ้าคุณจะหาบัญชีผม เดี๋ยวผมดูใครมีแล้วผมจะบอกคุณอะไรเงี้ยคือมันเสร็จไกลๆว่า
อ๋อแต่มันก็บอกนั่นแหละว่าให้เราหาบัญชีให้
แต่ว่าแต่ให้ผมแบบเป็นทีมงานอะไรเหมือนไม่เอาแต่ว่าถ้าฉันรู้ว่าใครมีเดี๋ยวจะบอกให้อะไรเงี้ย เหมือนแต่ว่าไม่โดดเป็นแบบทีมงานอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้ว
ครับ2 สัปดาห์ที่แล้ว
具体时间可以看手机上的聊天记录。
ก็คือเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วอ่ะเฮียจงก็มาคุย กับ
两个月2个礼拜是认识哎见面还是打电话还是什么？
แล้วเขาเสนอยังไง
没有，那个时候他在中国，他就发信息给我问情况。
เขาเสนอยังไง
อ๋ออ่ะ คืออาจงนี่ตอนที่2 สัปดาห์นั้นน่ะเขาอาจงมันอยู่เมืองจีนแต่ว่ามันคุยกันทางโทรศัพท์หรือทางอะไรเว็บไซต์อะไรพวกนี้
อ่า แล้วเขาเสนอให้ เหรียญยังไง
เอ่อเอ่อ那个阿中他跟你说他有什么是给你什么利润吗？
没有给我什么利润，就是我介绍一个账户，
然后
他给我多少，就是一个中介费，没有什么利润，
中介费是
就是5000泰铢，不是他给我一张卡是2万，但是我要给到泰国人1.5万，
哦一张卡。
一张卡是2万泰铢，但是我给到泰国这个卡主15000泰铢，我自己留5000泰铢中介费。